ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตัวเบอร์ อ่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวด่านใหม่และตัวใหม่ล่าสุดของ Toilet Tower Defense นะครับทุกคนนะ จะเป็นยังไงก่อนไปดูนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go และนี่คือด่านใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่อด่านว่า The Toy The Cloy The Cloy The Cloy นะฮะเป็นอะไรที่แบบ ยากเขาบอกว่ายากมากๆในการเล่นด่านนี้นะครับน้องๆอ่ะแล้วเราใช้นะครับตัวละครอะไรบ้างมาดูกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมมีด่านใหม่ก็ต้องมีตัวละครใหม่มาด้วยผมจะใช้เจ้าตัวนี้ครับ Demented Titan Cameraman นะครับผมอ่าตามด้วย Santa ที วี Man และ Green Laser Cameraman นะครับ และโคนนะครับผมกันกันมึนกันหลับนะครับและสุดท้ายเจ้า Golden Future Rock Clockman ตัวนาฬิกานะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถนะครับผมผ่านด่านนี้หรือไม่เป็นกำลังใจให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับผมอ่ะมีทั้งหมดหกสิบ wave ด้วยกันนะครับทุกคนนะไปครับ เริ่มเลย
โอเคนะครับทุกคนพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราจะเจอกับหน้าตาแอปนะครับผมชื่อแอปว่า UgPhone นะครับผมอ่านะครับก่อนอื่นเลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยครับทุกคนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับลองใช้โทรศัพท์คลาวด์ทันทีนี่นะครับนี่ของพี่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับมาบอกต่อนะครับน้องๆอ่านะครับแล้วก็เข้าไปที่มีนะฮะนะครับผมสำหรับใครที่นะครับต้องการจัดแบบมหาเทพแบงค์นะครับผมเติมก่อนเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าไม่เคยใช้บริการนะครับผมสามารถนะครับผมกดลิงก์ของพี่ใช้คำสั่งเชิญได้เลยนะครับก็จะได้เพชรพิเศษนะครับผมนะอ่ะเข้ามาที่คำสั่งซื้อครับและเราก็เลือกเลยครับน้องชายอยากได้แบบไหนนะครับอยากได้แบบแรงๆนะครับพี่แนะนำเป็น เอส วี ไอ พี นะครับซูเปอร์เลยนะครับผมแต่ของพี่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ จี วี ไอ พี นะครับผมก็สามารถใช้ตามกันได้เลยนะครับพอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับเราจะเอาสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน Japan ได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำเป็นสิงคโปร์ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประเทศเรานะครับอ่ะแล้วลอง test สักเจ็ดวันดูก็ได้ครับเนี่ยลอง test สักเจ็ดวันมันก็ไม่แพงมากแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่มันก็จะได้คุ้มกว่านะครับน้องๆอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันพอซื้อไปปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณดูนะก็ไปที่อุปกรณ์ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นนี่เลยนะครับผมนี่นี่เราเข้ามาเลยเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับคุณดูอ่ะแล้วก็สามารถ login ผ่าน Google Play Store ได้นะครับผมแล้วก็โหลดตรงโหลด Roblox โหลดอะไรก็ได้ เอฟ เค นะครับผมก็ใช้อยู่นะฮะนี่เลยนะครับง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าใครสนใจก็ลองดูใต้คลิปดูแล้วกันนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ รับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อได้เลยครับโชคดี
โอเคครับทุกคนพอเราเข้ามาสู่หน้าเกมนะครับเราก็จะมาเจอตรงนี้นะครับเราต้องมาวาง green ก่อนโอเคนะครับ auto skip ไปก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ด่านนี้เขาทำมาดีนะเขาทำสีเขียวเลยนะฮะอ่ะสีเขียวแล้วก็วางซานต้าไว้ตรงนู้นเลยนะครับ อือหือสีเขียวตัวสีเขียวนะแล้วก็อยู่ใน map ด่านม่วงๆนี่เป็นอะไรที่แบบ perfect มากเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็วางซานต้าไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับเราวางเพื่อให้เขาโดน stun ไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมเลยเนาะตามที่มหาเทพแบงค์ได้บอกไปล่วง นานแล้วแหละหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมสอนไปนะครับวางซานต้ายังไงให้คุ้มและมีประสิทธิภาพนะครับ วางซานต้าไปเลยนะครับวางซานต้าไปเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว นะครับเราก็อัพไปเลย เนี่ยแค่นี้ก็ไหวแล้วนะครับน้องๆไหวหรือเปล่าไหวจริงหรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไหวจริงหรือเปล่า อ่าทีนี้ wave สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องนะครับผม วางเจ้าตัวนี้นะหาตังวางตัวนี้นะคุณดูนะแต่ก่อนที่เราจะหาตังค์ต้องอัพกินก่อนให้เป็นเลเวลหกก่อนเอ้ยเลเวลสามก่อน นะครับมันจะได้มี damage ที่โหดกว่านี้นะครับผมมาเราลงอีกหนึ่งตัวเป็นเพื่อนมัน นะฮะ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคครับสามตัวไปเลยครับ ลงครั้งแรกเหมือนกันนะคนดูนะตื่นเต้นเหมือนกันครับ ว่าจะไหวอยู่ครับครับซานต้าครับ ด่านนี้ผมคิดว่าเล่นค่อนข้างนานเลยนะครับเพราะว่าหกสิบ wave เลยเนี่ยเฮ้ยตัวหลุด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  พระเจ้าโอ้โหตัวหลุดคนดู ครับครับไม่น่าหลุดขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่า ใช่ไหมนิดเดียวนะครับไม่น่ามีผลเกี่ยวกับ อะไรขนาดนั้นขนาดนั้นอ่ะโอเคครับ wave ที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูดิคุณดูเห็นปะ บ่งบอกเลยว่าแบบ ค่อนข้างยากเลยนะครับนี่ขนาดเวฟแปดเองนะ เออยังยากขนาดนี้เลยนะครับ อ่ะไปเลยครับ เห็นไหมครับว่านะครับก็ระดับหนึ่งนะครับผมถ้าผมแล้วอัพเป็นหกร้อยก็น่าจะ โอเควันนี้นะครับผมเห็นไหมตัวเริ่มหลุดแล้วเห็นไหม อ่านะครับ ครับเราจะต้องหาตังมาลงตัวเจ้าโกลเด้นตัวนี้นะครับ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับผมอาจจะต้องขายซานต้าทิ้ง นะครับผมเพื่อ trade อ่าราคาเท่ากับตัวนี้มาหรือไม่ก็อาจจะขายทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะว่าเนี่ย wave สิบละ นะครับน่าจะ wave สิบเอ็ดนะครับน่าจะมาไล่ขายน่าจะวางตัวนี้ตรงนี้พอดีนะครับ โอเคนะครับมันก็ยังช่วยได้อยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อฮะ เพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อฮะดูดีคนดูดูดีมันต้องตุยสักตัวสิ โอ้ my god นะครับผมรู้สึกว่าจะเวฟสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่ะขายไปเลยฮะ เราต้องขายแล้วนะทีนี้อ่ะวางไปเลยครับหนึ่งตัวละคร วางไปเลยครับผม อ่ะโอเคครับใช้พลังพิเศษไปเลยล้างลบล้างสถานะนะครับผม ครับผม นี่เราก็อัพครับ อ่าไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียดอ่าเราอัพเรียบร้อยครับ ทีนี้แหละเราก็สบายละ wave สิบสองแล้วนะครับ กด auto skip เลยเพราะเรามีหนึ่งตัวละ เราก็ขาย green ได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับเอาขาย green ไปอัพซานต้าเลย นะ อ่าโอเค เว็บนะครับเว็บ เราก็จะไปวางกิงข้างหน้าอีกสักหนึ่งตัว นะครับผมวางอีกสักหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้มัน slow นิดนึง นะครับ slow จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่แล้วใช่แล้ว อ่าโอเคอัพครับ ทีนี้เราก็จะชิลแล้วนะครับเราก็จะลงอีกเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับในส่วนนี้เนาะ คิดว่าตอนนี้ก็ damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคนดู ปะมันก็ยังมีลงมีหลับอยู่นะใช่ว่านะครับผม เออโอเคไหวอยู่ครับไหวอยู่ ไหวชิวไหวชิวนะครับผม สี่พันเราก็ลงเจ้าบิ๊กบึ้มเลยตัวนี้เลย นะครับผมเนี่ยลงมาแล้วนะครับผมก็โดดลงมาจากฟ้า ช่วยฟันครับ เป็นไงคนดู เป็นไงพอได้อยู่นะผมว่า นะครับเราก็จะลงกินอีกหนึ่งครั้ง อ่าเอาเป็นกองหลังไหมฮะ อันนี้ตอนนี้อัพถึงไหมเอ่ย อัพเป็นกองหลังแล้วกันนะครับ น่าจะได้อยู่ฮะในส่วนนี้ หรือเปล่าหรือเปล่า ก็จะอัพไปเลย ก็จะเพิ่มอีกตรงนี้อีกสักนิดนึง นะครับ ก็จะลงอีกสักหนึ่งตัว นะครับมันจะได้ชวบชวบพร้อมกันอ่าโอเคครับก็ไม่น่าเป็นห่วงละ น่าจะโอเคแล้วทีนี้ก็เหลือแค่สี่พัน พันน่าจะสามารถลงได้หนึ่งตัวเลยนะครับแต่เราไม่ได้อัพ เราจะมาไล่อัพพวกนี้ก่อน อ่ะโอเค เรียบร้อยแค่นั้นแหละครับชิลละทีเนี้ย กินสี่พันนี่คือสบายมากเลยนะ จะรออัพตัวนี้กินสี่พัน เอ้าไม่ใช่นะครับผมไปกดตัวนั้นซะแล้ว อ่านะครับ เป็นไงเพราะกินนี้น่าจะหลับยาวๆผมว่า โอ้ยมันหลับอ่ะน้องน้องหลับอีกแล้วคุณดู อ่ะเพราะว่านี่ก็วงกว้างอยู่นะ อ่ะผมวางตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับจริงๆต้องวางตรงนี้นะ แต่น้องหลับอ่ะให้น้องแทงไปอันนี้ damage สร้างได้อยู่ครับเราสร้าง damage กันได้เรื่อยๆอยู่ นะครับ ก็มาไล่อัพ ซานต้าให้มันโดน stun ไปครับ damage เรายังไหวกันอยู่ โอเคนะก็มาอัพพ่อหมอหน่อยพ่อหมอไม่ค่อยเดินเลยช่วงนี้ เดินช้ามากพ่อหมอ อ่าเรื่อยๆนะคนดูรอดูเรื่อยๆครับ รอสี่พันเราอัพอัพสักตัวหนึ่งนะฮะ ครับเราก็อัพเป็นเลเวลสองเรียบร้อยครับ นี่ครับผม อุ้ยไหวไหมครับคุณดูเพิ่มอีกสักตัวไหม ดูเพิ่มว่าเพิ่มอีกสักตัวไหมครับ ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่ผมว่า หรือว่าเราเน้นจำนวนเราค่อยอัพไหมแต่ว่าเราต้องอัพนะ ต้องอัพเป็นเลเวลสองนะจะโหดอ่าโอเคฮะ อัพเป็นเลเวลสองแต่ตัวนี้ damage ไม่ค่อยถึงนะครับ damage ไม่ค่อยถึงเราไปเล่นซานต้ากันต่อ น้องยืนหมดแล้วน้องยืนหมดแล้ว ไปมากครับดูดูเดี๋ยวตัวเดียวกว้างมากเลยเห็นปะเกือบทั้ง map อะครับน้องๆอืม เกือบทั้ง map ก็ให้มัน run มาเลยครับ auto กว่าจะเดินมาถึงนะฮะ มัน run มาเลย run มาเลยโอเคครับหกเหรอหกโอเค ครับ หกก็สบายละอัพอัพไปเลย ครับเดี๋ยวโดนนะครับโดนก็อัพเต็มได้ครับนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ขนาดนั้น เขาไหวอยู่แล้วนะครับผม ประมาณสามสิบ wave ชิวๆนะครับอัพไปเลย อ่ะโอเคครับเลเวลแปดหนึ่งตัวครับซานต้านะ คุณดูลองสังเกตดูนะครับว่า เลือดอ่า toilet เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมันค่อนข้างเยอะเลยแต่เราเนี่ยก็ยังไหวนะครับเพราะอะไรเพราะเรายังมี green laser green สำคัญครับผมบอกเลยยังไง green ใน map นี้ยังไงก็สำคัญนะครับแล้วก็ ตัวละครตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซานต้านะครับเสกเงินให้เราฟาร์มเงินให้เรานะครับอ่ะโอเคครับไปกันต่อ มันจะไหวอยู่ครับไม่ไหวเราก็มีพลังแฝงอยู่นะครับของเจ้าโกลเด้นของเรา นะครับให้มันมาเรื่อยๆเลยครับให้มันมาเรื่อยๆเลยไม่ต้องไปกลัวครับ อ่ะทีนี้เราอัพตันละ ทางเดียวก็คืออัพตรงนี้ครับ อืมปะ ดูเห็นปะเห็นปะ มันจะเริ่มหลุดแล้วเห็นปะแต่เราไม่ต้องกลัวครับเราไปเรื่อยๆของเรา นะครับอ่ะเราจะอัพนี่ไปเลยนะครับห้าหมื่นดูซิว่ามันเผาอะไรบ้างไหมดูดูดูมันเผานะคุณดูนะ ปะปะ อ่ะโอเคนะครับเราจะกดแล้วนะครับปรับ หายหมดนะครับหายเกลี้ยงหายเกลี้ยง อ่านะครับซานต้าเราอัพเต็มเรียบร้อย อ่ะอัพเต็มนะครับรอหยุดเวลาครับ ก็ปึ๊บปึ๊บ เวลแปดหมดแล้วนะครับเวลแปดหมดเราก็สบายแล้วครับเวลแปดหมด อัพกรีนให้เต็ม เต็ม อัพกรีนให้เต็ม แค่นั้นครับ ก็ลงตัวละคร รอ รออัพตัวนี้ให้เต็มก็ได้ครับ ว่ามันเผาไง มันพอมันเผาผลาญใช่ไหมครับ มันเผาเนี่ยมันก็จะแบบ เอ่อ damage เยอะนะครับผม ตัวนี้มันจะเก่งก็ต่อเมื่ออัพเต็มนะครับ คนดูนะ มันจะเก่งก็ต่อเมื่ออัพเต็มนะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันมีความสามารถพิเศษยังไงบ้างเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เริ่มกลับมาทำแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มหาเทพแบงค์ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ไป อ่า มีปืนมาด้วยนะครับในส่วนนี้นะ มันจะกว้างมากแล้ว damage เยอะมากนะครับผม แสนสองคนดู ตันที่เลเวลห้านะครับ นะ หมอแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไวอยู่ ผมชอบ ผมชอบดีนะ เอาแบบไวๆก็สองตัวนะครับ น้องหลับ ใช่ นิดนึงครับ มันจะมีตัวไวไปด้วยเห็นปะ เรามีตัวไวเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการให้มัน slow ด้วย ให้มันตันเราด้วย ปะ ปะ wave สามสามเนี่ยผมไม่ได้นี่เลยนะ ผมกด auto skip ตลอดเลยนะ อ่ะ รอลงเนี่ย เห็นปะ มันเผาเห็นปะ เนี่ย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 เห็นปะ อ่า นะครับผม มันก็จะโดนไปด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันก็โอเค ในระดับหนึ่งเลย แต่เลือดเยอะมาก คุณดูเนี่ย มาใกล้ๆมันจะใช้ขวานนะ อยู่ไกลๆมันก็จะใช้ปืนยิงนะ เออ ก็โอเค นะครับผม damage เยอะมาก ชอบชอบชอบ อ่ะ อัพตันครับ คนดูดู ดูความสามารถเขา เนี่ยครับ ปรับ ปรับ ตุยไปดิครับ ตุยไปดิครับ นี่ไง เป็นไงล่ะ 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 เออ ผมว่าจะเอาแค่ตัวเดียวที่เหลือผมจะลงตัวนี้หมดเลยนะ ใช่ใช่ จะลง เอ่อ อัพให้มันเต็มไปเลย สักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่ง ดูครับ ดูดีว่าจะไหวหรือเปล่านะ คนดูนะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหม เห็นดู โอ้ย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  เฮ้ย คนดู ดูดิ ไปไวมาก เฮ้ย ผมว่าไม่ไหวอะ คนดู ผมไม่มีหยุดเวลาด้วย เฮ้ย ทำยังไงดีล่ะครับ ทีนี้ ผมต้องลงครับ ต้องลงตรงนี้ช่วยครับ ลงก่อนนะครับ ตอนนี้ มีเท่าไหร่ผมต้องใส่ให้หมดก่อนตอนนี้นะครับผม เพราะว่ากลัวแพ้ครับ อะไรหรอก อ่ะ นี่ครับ auto skip เรายังไหวอยู่ เหลืออีกสิบเอ็ดนาที เอ้ย สิบเอ็ดวิ จะใช้ให้หมดนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรครับ ไม่รู้ตอนนี้เราต้องอัพก่อน เรามีทางเดียวต้องอัพ Golden โหดอยู่ มันต้องสู้ Golden เราต้องสู้นะฮะ <laughs> ชงแวบชงแวบอย่างเดียวตอนนี้ Golden บอกนะครับ อันนี้หลับเก่งมากนะครับ เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวหลับนะครับ ต้องมีหมอสองตัวแล้วมั้งผมว่า ครับผม Damage เยอะอยู่นะครับ Golden ยังแบกไหวอยู่นะครับ ในส่วนนี้ ยังไหวอยู่เอาไว้เป็นท่าไม่ตาย ถ้าไม่ไหวนะ Golden หมดยัง เก้าพันเนาะ ตอนนี้กรีนก็ทำงานกันอย่างหนักครับ ก็พยายาม slow อยู่ในส่วนนี้นะครับ อ่ะโอเคครับก็ไปครับ อ่ะเรียบร้อยครับ Golden ก็เต็มที่ห้าเหมือนกันนะครับ cooldown หนึ่งนะ ตัวใหม่ cooldown ศูนย์จุดห้านะครับ เอ้ย cooldown หนึ่งเหมือนกันนะ ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า เข้าใจผิดผมเข้าใจผิด อ่ะ โอเคครับ ก็ไปกันต่อครับที่ wave สี่สิบเอ็ด ก็ยังกดเหมือนเดิมอยู่นะครับผมยังกดเหมือนเดิม ผมจะโรยหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อเป็นตัวสร้าง damage นะ อืม นี่ตรงไหนแล้วกัน ตรง ก็ได้ไม่ได้หรอ อืม ตรงนี้ได้ไหม อ๋อ หมอถึงไหมอ่ะ อ่า หมอถึงอยู่นะ อ่ะ โอเค ระวังตรงนี้นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จะหลับเก่งนะเนี่ยผมว่า โอเคครับ ก็ทำไปฮะ ฟาร์มไปครับ โอ้โห ตัว stun รัวๆเลยอะคนดู ผมบอกเลยว่าแบบ อุ้ย มันเอาแน่ มันเอา ดูคนดูดู เราจะไหวหรือเปล่าครับ เราต้องมาดูนะ auto skip นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหวหรือเปล่า คิดว่าถ้าเรากดปุ๊บ ไหวสิ ใช่ไหม ดูครับ กินเราทำงานอย่างหนัก slow รัวๆฮะ ไปครับ ตัวแรกต้องตุยก่อนเลยอย่างแรกเนี่ย ว่าคนดูจะเห็นได้เลยครับ เรามีกองหลังสองตัวนะ เราเล่นเหมือนฟุตบอลเลยนะคนดูนะ เห็นปะ เดี๋ยวโดน stun ไว้ก่อน ให้โดน stun ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาครับ ประเด็นเราก็ยังมีกอก๊อตอยู่หนึ่งตัว ใช่ฮะ อ่าครับ ก็ต้องไปเรื่อยครับ เอไหวอยู่ ครับผมเลือดนะครับ เยอะมากนะ ใครทำ ใครบอกว่ามันน้อยไม่น้อยนะฮะ อ่ะ โอเค ด็อกเตอร์ตุยละ ไปเรื่อยๆครับ สี่สิบหกยังไหวฮะ ดูกิน slow แล้ว แล้ว slow อีกนะ หลับแล้วหลับอีกนะครับ อ่ะ ครับ นี้เราจะต้องเพิ่มหมอสักตัวไหมคนดู ว่าคนดูว่าต้องเพิ่มตัวไหม ตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่อยู่นะผมว่า หรือเปล่า ตัวเดียวเอาอยู่ไหม โอเคครับ ต้องเพิ่มอีกสักตัวครับ ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะ นี่วงกว้างไปมากเลย เอ้า วงกว้างอยู่นะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน วางไม่ได้อะคุณดู อ่า โอเคครับ สามตัวนะครับคุณดู ครับ เว็บสี่สิบแปดครับ มาแล้วดู เราไม่กด auto skip เลยนะ เราจะต้องกดแล้วแหละ พี่คิดว่านะครับ เวลาที่เราจะต้องกดแล้ว ลุยไปก่อน เราต้องมีหมออีกสักหนึ่งคนแล้วแหละ คือนะครับ ไปก่อน หมอมาก่อนนะก่อน ช่วยกันก่อน โอเคครับ เลเวลสองแล้ว นี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ golden ผมก็น่าจะลงสักสี่ตัว ตัวใหม่ลงสักตัวก็เดี๋ยวกินไข่หนึ่งตัวก็เป็นสี่สี่เหมือนกันนะครับ อืม ดู wave wave ห้าสิบ เอาขออนุญาตกด no auto skip นะ คิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ ใช่ใช่นะ ดูคนดูยากมากเลยนะ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นไปนะครับผมดูหลับตลอดทางเลยอะ ดูดิไม่ได้โจมตีเลยอะ มันทำให้เราหลับเราต้องกดแล้วฮะ นาทีนี้เราต้องกดแล้วนะครับผม ใช่นะครับผม สวัสดีครับ อือหือ เกินไปเปล่า นะครับผมดู monster ดิคนดู ใช่ อ่ะ เราหยุดเวลาตอนแรกผมคิดว่ามันจะหายหมดนะ แต่มันไม่ได้หายหมดเว้ย เออ มันยังลบล้างแค่นี้ โอเค มันก็ยัง มันก็ยังถ่วงเวลาให้เราได้อยู่สักนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค มา ไปกันต่อครับผม อย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งหลับ นี่ ไปสร้าง damage กันก่อน โอเค หมดละ สบายใจได้นะครับ กองหน้าเราก็ทำงานกันอย่างหนักนะ มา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  ต่อไป wave ห้าสิบครับ wave ห้าสิบก็ไปครับเรียบร้อยครับ เรามีพลังแฝงไง เราไม่กลัวไง นี่เราก็เริ่มอยู่ อยู่ตัวแล้วนะครับ เราก็เริ่มอยู่ตัว ใช่ ก็ไม่ต้องกลัวนะ ก็จะกัดการทีนี้ก็เวฟห้าสิบก็ดูกันไปยาวๆครับ น้อง ใช่แล้วนะครับ ห้าสองละ ชิวละ ตื่นเต้นนะเมื่อกี้ผมนึกว่าจะแพ้แล้ว ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ ผมจะก็ต้องหาอีกสักตัวหนึ่งมาลงนะ ว่าต้องเพิ่มมาตัวหนึ่งค่ะ เราขายนี้ทิ้งสักตัวไหม ตัวนะ ก็ นี่ อ่ะ อัพ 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 แต่วงมันเล็กมากเลยคุณดู ดูดู นะครับผม อัพแล้ว หมอต้องทำงานหน่อยนะช่วง ห้าสิบสามครับ โอ้โหเอลิเวกมา โอ้ my god โอ้โห วิวเวฟมาเฉย มาทำไมนี่ ตอนนี้ ครับ เราต้องกด no auto skip เลยนะทีนี้ อือหือ ดูนะครับ อันนี้แทบจะไม่ได้ทำ damage เลย อ้าวเดี๋ยวได้ทำละ ไปแล้วไปนะครับ จะยิงก็ยังดีฮะ ครับ สู้เขา สู้เขา อ่า นะครับ ดูกันต่อครับน้องๆ ยูเวฟ อีวีเวฟคือนี่แน่ๆเลย Study Toilet ใช่ไหม ไอ้ที่บวกเงินเนี่ย โอเคครับ ไปครับ โอ้โห ตุยฮะ เรียบร้อย เอ๊ะ ไปครับ Astro Toilet ดูครับ คนดูโดนเผาเห็นปะ มันโดนเผานะฮะ เออ ก็ยากเหมือนกันนะ ก็ยากที่จะแบบมาเจอเราอยู่นะฮะ อ่ะ ครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถขายซานต้าทิ้งได้เลย นะ <laughs> เพราะว่าเรายังอัพไม่เต็มนะครับ สี่ตัวก็ได้แล้วตัวนี้ ด่านนี้นะ วางสี่ตัวกิน อัพตันนะครับผม ก็โหดแล้วนะครับผม ตัวอะไรครับเนี่ย มีพลังฟงพลังแสงด้วย โอ้โห Broken Heart Toilet ตรงนี้ ทำให้สตันนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับผม หรือว่าของเรา ไม่น่าใช่นะครับผม ก็จะเป็นตัวนั้น นะครับ โอเค ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไหวชิวครับ ก็จะเป็นกองหลังนะครับ กองกำลังเสริมนะ อัพให้มันตันครับผม การรอมันเดินมันก็ช่วยโจมตีละ ไม่น่าเป็นห่วงครับ อีกสี่พอดี ครับ เราก็น่าจะขายกิน ไม่ก็ขายซันต้า ก็จะเวฟหกสิบแหละ น่าจะไหวอยู่ โอ้นึกว่าลงเอ็นเลเถอะ ยากชิป เห็นป้าเห็นป้าหลับ ไอ้โหหมอช่วยกันรักษาเลยอะ ดูหมอดิ ช่วยกันรักษาไว้จัด อืม นะ โอ้โห แอสโตนะ ครับ ถ้าเพิ่มเป็นสองหมื่นนะ จะเวฟหกสิบแล้วคุณดู ดีใจจัดนะครับ ไวนะ ทำเวลาไวอยู่นะ บางคนก็บอกว่าผมเล่นเกือบชั่วโมงเลยครับพี่ เออ ต่อตาเนี่ย ซึ่งผมคิดว่า เอ้ย ตัวละครหลุด เฮ้ย ต้องหยุดแล้วก่อน ต้อง ต้องหยุดไว้ก่อนว่ะ มัวแต่คนคุยกับคนดูเนี่ย <laughs> คุยกับท่านผู้ชมนะ ท่านแบบ เฮ้ย ตัวละครหลุดนะคนดู ต้องอัพนะเนี่ย น้องหลับนะเนี่ย ขายตาทิ้งแล้วนะครับ ว่าเราหยุดเวลาเขาไว้ เร็วครับเร็วๆครับ เราต้อง นะครับ เพราะผมอัพเต็มแล้วมันไม่ได้แล้วทีนี้ ต้องลุ้นต่อเวรกรรมแล้วครับอีกสามนาทีดูที่จะจบไหม จะอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีพอดีนะครับ อ่ะมากัน พร้อมกันนะคุณ เราก็สุดความสามารถของเราละ ตัวนี้จะค้าง <laughs> บอทค้างเฉยไม่เดินเฉยฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> บอทค้างบอทค้างเหลือตัวมีบอสนะคุณดูนะ บอสนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ตัวนี้ไม่โดนสตันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรว่าอยู่ข้างหลัง ตุยไปละเหลือตัวนู้นอะ คือแบบยืนเฉย เลย ครับผมอ่ะเรียบร้อย ครับผม โดนเผาไปสิโดนเผาไปสิรู้สึกเอฟเฟกต์เขาสวยมากเลยนะคุณดู เอฟเฟกต์แบบ การเผาเลยเห็นปะ การฟันการยิงการอะไรเห็นปะแอนิเมชันคือแบบเท่มาก ชอบผมชอบ slow อีกดูดิ รถเป็นพวบพวบเลือดบอสสี่สิบเก้าล้านคนดู โอ้จะเยอะ โอตนะเยอะเลย ครับ จะเรียบร้อยน่าจะไม่มีเกินความสามารถนะครับผมหนึ่งตัว ครับมันค้างเนี่ยคนดู ครับมันไม่มาหาผมเนี่ย นี่ผมชนะหรือเปล่า นะครับผม บอสตุยแล้วอย่างนี้ผมชนะหรือเปล่า นะครับผมอ่ะไม่ตุยนะไม่ชนะนะ เออนะครับผมมันเหลือตรงนี้นะ อ่ะเหลือตรงนี้ <laughs> โอ้ my god นะครับผมอ่ะโอ้ my god อ่ะ มาตุยนะ มันบั๊กอะคุณดูนะผมจบที่นาทีที่ยี่สิบสามนะครับ มันบั๊กมันบั๊ก งงมาก เฉย อยู่ๆก็บั๊กเฉยเอ้า แบบนี้ก็มีเว้ย สิ้นจนผู้พัฒนาบั๊กเซิร์ฟบั๊ก map ผมเลยเหรอ มันจะเกินไปไหม บั๊กก็บั๊กอะ ต้องไปไล่ขายมา ก็บั๊กนะ ขึ้นไหม ครับ ก็จบตามที่ผมบอกจริงนะ เติมห้าดีกว่ามันจะไวกว่าเยอะ ครับ จิ้วจิ้วจิ้วเรียบร้อย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณดูนะสำหรับนะครับด่าน The Void นะครับผมนะใช้เวลาไป ยี่สิบสาม แหละ แต่ตัวละครมันบั๊กนะครับ ก็เลยเป็น ยี่สิบสี่ นะ ใครที่มีเซตที่เร็วกว่านี้นะครับ หรือว่ามีเทคนิคที่วางตัวที่มันดีๆกว่านี้ที่แบบไม่เสี่ยงขนาดนี้ก็แนะนำกันได้นะครับผมก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ให้มหาเทพแบงค์ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีวัสสวัสดีครับ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะมุย